อ่ะข่าวต่อไปพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับจัดเวทีสัมมนางานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมการจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่ห้องประชุมโรงแรมเดอะสิตาปรินเซสอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นายปิยะปิดนำนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานเปิดเวทีเสวนาการจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามโครงการประชาสัมพันธ์ยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดและนโยบายจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายพรเกียรติพัวนิรันดร์กุล พัวนิรันดร์กูลนะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งและประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและจังหวัดบุรีรัมย์สื่อมวลชนและก็เครือข่ายประชาสัมพันธ์ที่เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อให้สื่อมวลชนได้ทราบรับได้รับทราบข้อมูลนะครับและก็เป็นสื่อกลางในการนำข้อมูลข่าวสารไปเปิดเผยและก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับ
ทั้งนี้จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะได้กำหนดจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ งานประเพณีนี้นะคะจะแสดงถึงเอกลักษณ์อันทรงคุณค่าของท้องถิ่นและศิลปวัฒนธรรมที่จะต้องอนุรักษ์และสืบสานสู่อนุชนรุ่นหลัง โดยในปีนี้มีกิจกรรมประกอบไปด้วยพิธีบวงสรวงมหาเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณเขาพนมรุ้ง ขบวนอัญเชิญพระศิวะมหาเทพ ขบวนสัตว์พาหนะเทพผู้พิทักษ์ประจำสิบทิศ ขบวนเสด็จพระนางภูปตินทรรักษมีเทวี ขบวนแห่สักการะน้อมจิตบังคม พนมรุ้งนาฏการจากนางรำทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอ กว่าวันละ แปดร้อย คนค่ะ ที่บรรจงแต่งกายด้วยชุดที่สวยงามร่วมขบวน การแสดงระบำอัปสราบุรีรัมย์ การแสดงแสงสีเสียงแสงแห่งศรัทธาปราสาทพนมรุ้ง โดยมีดาราชายคุณอาร์ตพศุตม์นะคะ ร่วมทำการแสดงด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นในตลาดโบราณ ตลาดอารยธรรมพนมรุ้ง และในช่วงวันที่ สามถึงห้า เมษายนนี้นะคะ ยังเกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ ดวงอาทิตย์ขึ้นสาดแสงส่องตรง สิบห้า ช่องประตู ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์หนึ่งเดียวในโลกด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงเย็นจะมีกิจกรรมทานอาหารพื้นบ้านในรูปแบบขันโตก พร้อมชมการแสดงพื้นบ้าน และต่อด้วยการแสดงแสงสีเสียงในภาคกลางคืนค่ะ นี่ถือว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่มากๆที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ นั่นก็คือประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าจะมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
ครับ
ก็คือแสงพระอาทิตย์จะส่องครบทุก
พระอาทิตย์
สิบห้า ช่องของปราสาทพนมรุ้งเลยนะคะนี่ถือว่ามหัศจรรย์มากยังไง
ครับ
ท่านไหนที่ยังไม่เคยไปไปกันได้นะคะ ในงานนี้นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ